สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง The Medallion ฟัดอมตะ เป็นหนังในปี สองพันสาม ก่อนจะไปรับชม ผมขอให้ทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย ณ ร้านขายของเก่าแห่งหนึ่ง เถ้าแก่ได้รับการว่าจ้างให้ตามหาหนังสือโบราณ ที่น้อยคนนักจะรู้จัก และสนใจข้อความในหนังสือเล่มนั้น Snakehead คืออาชญากรระดับโลกที่เป็นผู้ว่าจ้างให้ตามหาหนังสือเล่มนี้ เขาเริ่มเปิดหนังสือและอ่านมันเบาๆ ในเดือนที่สี่ของปีมะโรง เด็กคนหนึ่งจะถูกเลือกให้เป็นผู้รวมเหรียญศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองส่วนเข้าด้วยกัน ด้วยสัมผัสของเขาผู้เกิดใหม่จะได้รับมอบพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่เหนือธรรมชาติ ตัดภาพมาที่พระเอกของเรา เอ็ดดี้หยาง ตำรวจนอกเครื่องแบบของรัฐบาลฮ่องกง เขาได้รับรายงานว่า กิสคาร์สมุนหมายเลขหนึ่งของสเนคเฮดกำลังเดินทางไปที่วัดแห่งหนึ่ง เอ็ดดี้จึงรีบไปที่นั่นทันที พร้อมกับตำรวจสายสืบอาเธอร์วัตสันและหน่วยของเขา เมื่อมาถึงวัดโบราณ วัตสันและหน่วยของเขา เตรียมพร้อมจะใช้อาวุธเต็มกำลัง เอ็ดดี้จึงพูดขึ้นว่า นั่นมันวัดนะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์พกปืนเข้าไปไม่ได้หรอก มันบาป แต่วัตสันกลับตอบว่า นายเห็นปืนพวกนี้หรือเปล่า ศักดิ์สิทธิ์พอกันล่ะ เพราะว่ามันเจาะรูที่ศักดิ์สิทธิ์ได้ และวัตสันกับหน่วยของเขาก็เข้าไปในวัดแห่งนั้น แต่เอ็ดดี้กลับถูกทิ้งให้รอในรถ โดยอ้างว่าเป็นเรื่องของตำรวจสากล วัตสันเป็นตำรวจตัวป่วน ชอบทำตัวเปิ่นๆเป็นประจำ เขาเข้าไปด้านใน เขาซุ่มซ่ามจนหกล้มจนหน้าแตก เขาเล็งปืนไปที่รูปปั้นจนหน้าแตกซ้ำสอง แล้วก็ยังเล็งปืนไปที่รูปปั้นอีกครั้งจนหน้าแตกซ้ำซาก ประตูที่ต้องเปิดด้วยการดึง เขาก็ถีบย้อนศร จนทำให้ปวดขาซะเอง ในส่วนลึกที่สุดของวัด จายเด็กน้อยผู้ถูกเลือกกำลังรวมเหรียญทั้งสองส่วนเข้าด้วยกัน จนเกิดเป็นแสงสว่างจ้าไปทั่วบริเวณ เอ็ดดี้ที่นั่งเซ็งอยู่ท้ายรถ สังเกตเห็นแสงที่ลอดออกมาจากอุโมงค์ระบายน้ำ เขามองไปยังวัดโบราณและเกิดความสงสัย จึงคิดจะตามแสงนั้นเข้าไป เวลานั้นกิดคาร์และสเนคเฮดได้บุกเข้ามาในวัดเรียบร้อยแล้ว พวกมันทำร้ายพระที่ดูแล และให้สมุนคอยเฝ้าทางเข้าเอาไว้ สเนคเฮดพยายามบังคับเอาอะไรบางอย่างจากเด็ก เอ็ดดี้มาเจอกับผู้ร้ายที่ทางเข้า เขาจัดการกับผู้ร้ายสามคนโดยไม่ต้องใช้ปืน แต่กิสคาร์ที่เห็นเหตุการณ์ได้รีบมาบอกให้สเนคเฮดหลบหนี สเนคเฮดยังไม่อยากจะออกจากที่นี่ตอนนี้ เพราะเขายังไม่เสร็จธุระกับเด็ก เขายังไม่ได้สิ่งที่ต้องการ แต่เอ็ดดี้ก็ตามมาทัน และบอกว่าเขาคือตำรวจฮ่องกง สเนคเฮดที่เห็นท่าไม่ดี จึงถีบเชิงเทียนให้ล้ม ไปโดนผ้าที่ล้อมเด็กเอาไว้ เพื่อจะให้ตัวเองมีเวลาหลบหนีไปได้ เอ็ดดี้ตัดสินใจกระโดดเข้าไปช่วยเด็กในกองไฟ ทำให้จ๋ายรอดจากการถูกไฟคลอกมาได้ แล้วเอ็ดดี้ก็รีบวิ่งตามสเนคเฮดไป โดยมีวัตสันที่เพิ่งมาถึงจุดเกิดเหตุ เพราะมัวไปหลงอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ วิ่งตามมาด้วยอีกคน แต่สเนคเฮดก็หนีไปได้อยู่ดี วัตสันจึงโทษว่าเป็นความผิดของเอ็ดดี้ สองสัปดาห์ต่อมาที่ท่าเรือฮ่องกง เอ็ดดี้ได้รับรายงานว่ามีบางอย่างบนเรือซีฮอริซัน เขาและลูกน้องแอบขึ้นไปบนเรือนั้น โดยไม่ได้บอกให้วัตสันรู้ เอ็ดดี้ได้เจอกับสมุนของสเนคเฮดที่จับตัวจ๋ายเอาไว้ เขาพยายามช่วยเหลือเด็ก แต่ก็ไม่ทันเวลา กิสคาร์และเลสเตอร์วองพาตัวจ๋ายขึ้นสปีดโบ๊ทหนีไปได้ เมื่อสอบปากคำพวกที่เหลือ ก็ได้ความว่าเด็กถูกนำตัวไปให้สเนคเฮดที่ไอร์แลนด์ ที่นี่คือกองบัญชาการตำรวจสากล เอ็ดดี้มีนัดมาพบกับผู้บัญชาการ เขากำลังยื่นเอกสารและหันไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง สาวสวยคนนี้คือนิโคเจม เอ็ดดี้และนิโคเคยร่วมงานกันมาก่อน นิโคจึงพาเอ็ดดี้ไปพบกับผู้บัญชาการ วัตสันเข้ามาหาผู้บัญชาการเช่นกัน เขาเห็นเอ็ดดี้และนิโคกำลังพูดคุยกันอยู่ วัตสันไม่อยากให้เอ็ดดี้เข้ามายุ่งในคดีนี้ แต่ผู้บัญชาการก็ยื่นคำขาด ถ้าเขาไม่ยอมร่วมมือ จะถูกถอดออกจากคดีและให้เอ็ดดี้ทำคดีนี้แทน วัตสันจึงโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยงออกไป เอ็ดดี้และนิโคจึงตามมาง้อวัตสันที่บ้าน แต่เรื่องก็ไม่ง่าย เพราะชาลอตภรรยาของวัตสันเข้าใจว่าสามีของเธอเป็นเพียงแค่บรรณารักษ์เท่านั้น ในวันนั้นเอ็ดดี้ได้ช่วยวัตสันทำอาหาร ทั้งหมดได้ทานมื้อค่ำด้วยกัน ร้องเล่นเต้นรำ ทำให้นึกถึงคืนวันที่พวกเขาเคยร่วมงานและเคยสนุกด้วยกัน วัตสันจึงยอมอ่อนข้อและช่วยเหลือพวกเขา วันรุ่งขึ้น เอ็ดดี้ได้เจอกับกิดคาร์ดโดยบังเอิญ กิดคาร์ดวิ่งหนีไปตามถนน สวนสาธารณะ ข้ามรั้วเหล็ก กระโดดข้ามโต๊ะกาแฟ โต๊ะอาหาร หรือแม้แต่จักรยานที่จอดเรียงกันอยู่ เอ็ดดี้ก็วิ่งตามอย่างไม่ลดละ กระโดดซ้าย ปีนป่ายขวา ขึ้นหลังคารถ สุดท้ายก็จับกีดคาร์ดได้ และใช้ถังขยะสแตนเลสครอบหัวกีดคาร์ดเอาไว้ บังคับให้บอกข้อมูลที่อยู่ของเด็ก จนกีดคาร์ดยอมพูด เอ็ดดี้ นิโคและวัตสันก็มาถึงท่าเรือที่กีดคาร์ดบอก และแยกกันตามหาเด็ก เอ็ดดี้ได้พบกับวองและพรรคพวกที่พาเด็กมาด้วย และได้เกิดการต่อสู้กันขึ้น เด็กจึงใช้โอกาสนี้วิ่งหนีไปซ่อนตัว เอ็ดดี้ถูกไล่ยิง และบังเอิญเข้าไปหลบในตู้คอนเทนเนอร์ พวกผู้ร้ายจึงปิดตู้และขังเขาเอาไว้ด้านใน เอ็ดดี้ได้เจอกับเด็กที่เข้ามาซ่อนในนี้ เขาจึงโทรบอกวัตสันว่าตัวเองติดอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์กับเด็ก เขาถีบตู้ให้เกิดเสียงดัง จนทำให้นิโครู้ว่าเป็นตู้ใบไหน นิโคพยายามที่จะช่วยเหลือเอ็ดดี้ออกมา แต่วองก็ใช้รถเครนยกตู้อีกใบมากระแทกจนตู้ที่เอ็ดดี้อยู่ตกลงไปในทะเล น้ำทะเลเริ่มทะลักเข้ามาในตู้ เอ็ดดี้จึงใช้ของเล่นเด็กที่อยู่ในนั้น เป่าลมจนเกิดช่องว่าง และมีอากาศหายใจเพียงพอ ส่งจ่ายให้เข้าไปอยู่ด้านใน เมื่อทีมกู้ภัยยกตู้คอนเทนเนอร์ขึ้น จ่ายยังปลอดภัยดี แต่เอ็ดดี้ได้เสียชีวิตไปแล้ว จ่ายได้นำเหรียญศักดิ์สิทธิ์มากุมไว้ที่มือของเขาและเอ็ดดี้ ทันใดนั้นก็ปรากฏเป็นแสงสว่างจ้า มีบางอย่างเกิดขึ้นโดยที่ทุกคนไม่รู้ ที่โรงพยาบาล วัตสันที่ยืนต่อหน้าศพของเอ็ดดี้กำลังกล่าวคำอำลาต่อเพื่อนรักของเขา เหตุการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้น จู่ๆเอ็ดดี้ก็มายืนอยู่ข้างๆวัตสัน เขาตกใจจนทำอะไรไม่ถูก เอ็ดดี้ก็ถามว่าเรามาทำอะไรที่ห้องดับจิตนี่ วัตสันจึงเปิดผ้าคลุม เผยให้เห็นร่างของเอ็ดดี้ที่นอนนิ่งอยู่บนเตียง ทั้งคู่ทั้งตกใจทั้งกลัวและประหลาดใจ เอ็ดดี้ก็พูดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับฉันกันแน่เนี่ย วัตสันก็พูดติดๆขัดๆ นายทำอะไรในตู้คอนเทนเนอร์ เอ็ดดี้ก็นึกถึงเด็กและเหรียญโบราณ วัตสันจึงนำมันออกมาจากกระเป๋า เมื่อเหรียญส่องประกาย ศพของเอ็ดดี้ก็สูญสลายไป จากนั้นเอ็ดดี้กับวัตสันก็มาเยี่ยมจ๋ายที่ห้องพยาบาล เวลานั้นก็มีพยาบาลมาพาตัวจ๋ายออกไปเพื่อจะไปตรวจร่างกาย เอ็ดดี้จึงหยิบรองเท้ามาใส่ให้กับจ๋าย และคืนเหรียญให้กับเด็กไป แต่จ่ายกลับแบ่งเหรียญเป็นสองส่วนและให้เอ็ดดี้เก็บไว้ส่วนหนึ่ง เอ็ดดี้เห็นพิรุธของพยาบาลจึงเรียกให้หยุด แต่พยาบาลกลับรีบหนี และบุรุษพยาบาลก็ยิงปืนมาทางเขาและวัตสัน เอ็ดดี้ผลักวัตสันให้หลบเพียงเบาๆ แต่วัตสันกลับกระเด้งกระดอนไปหลายตลบ พวกผู้ร้ายก็มีมาเพิ่มอีกหลายคน เหตุการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้นกับเอ็ดดี้ตลอด ทั้งกระโดดสูง กระโดดไกล เรี่ยวแรงมหาศาล โดนฟาดก็ไม่เป็นไร แม้แต่โดนยิงก็ยังไม่ตาย เมื่อผู้ร้ายสู้ไม่ได้จึงยอมหนีไป เอ็ดดี้รู้สึกงุนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้น เวลานั้นนิโคกับตำรวจอีกหลายนายก็มาถึงพอดี เอ็ดดี้จึงไปซ่อนตัว นิโคก็บอกว่าจะนำตัวเด็กไปยังที่ปลอดภัย เมื่อเอ็ดดี้อยู่กับวัตสันเพียงลำพัง เขาจึงทดลองใช้มีดแทงไปที่ตัวเอง แต่ก็ไม่มีเลือดไหลออกมา เมื่อดึงออกมา แผลกลับสมานกันทันที วัตสันจึงใช้มีดแทงไปที่เอ็ดดี้อีกหลายครั้ง แทงเข้า ดึงออก แทงเข้า ดึงออก เหมือนเป็นเรื่องสนุก แต่เอ็ดดี้กลับไม่เป็นอะไรเลย ทั้งคู่จึงไปสอบถามจากผู้เชี่ยวชาญหลายแขนง มีเพียงคนเดียวที่รู้ข้อมูลของเหรียญศักดิ์สิทธิ์ และบอกพวกเขาว่า มันต้องมีสองส่วน ส่วนหนึ่งจะเป็นงูและส่วนหนึ่งเป็นปลา ตำนานเล่าว่าทุก หนึ่งพัน ปี เด็กจะถูกเลือกมาทำหน้าที่รวมเหรียญศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองส่วนเข้าด้วยกัน และคืนชีวิตให้กับผู้ที่ตายไปแล้ว ถ้าคุณมีเหรียญและเด็ก คุณก็จะเป็นอมตะ แต่เหรียญนั้นไม่ได้ให้ชีวิตเพียงอย่างเดียว มันยังฆ่าชีวิตได้อีกด้วย ตัดภาพมาที่นิโคที่กำลังโศกเศร้า จ๋ายบอกนิโคว่าเอ็ดดี้ยังไม่ตาย ผมดึงเขากลับมาแล้ว เวลานั้นเอ็ดดี้ก็ปีนขึ้นมาโผล่ที่หน้าต่างพอดี เมื่อนิโคเห็นก็รู้สึกดีใจ แต่ยังไม่ทันจะได้พูดคุยอะไรกัน ผู้ร้ายก็เข้ามาแย่งตัวจ๋ายไปอีกครั้ง คราวนี้มันหนีไปกับเฮลิคอปเตอร์ เอ็ดดี้ที่เห็นเหตุการณ์พยายามจะจับตัวเด็กเอาไว้ แต่เขากระโดดคว้าไม่ถึง จึงตกลงไปด้านล่าง หล่นจากตึกหลายชั้น แต่ก็ไม่เป็นอะไร เพียงแค่ปวดเมื่อยเท่านั้น ทำเอาเจ้าหน้าที่ตำรวจต่างอึ้งกันเป็นแถวๆ ทางด้านสเนคเฮดเมื่อได้ตัวเด็ก มันบังคับให้เด็กชุบชีวิต ถ้าไม่ทำก็ให้ลูกน้องฆ่าเด็กซะ จ๋ายไม่มีทางเลือกจึงต้องทำตาม แต่ก็บอกสเนคเฮดว่านายไม่ใช่อมตะ จะเป็นอมตะได้จะต้องมีเหรียญครบทั้งสองส่วน ฝั่งเอ็ดดี้กำลังเล่าทุกอย่างให้นิโคฟัง วัตสันอยากให้นิโคเช็คข้อมูลที่หลบซ่อนของสเนคเฮดโดยด่วน แต่นิโคกลับคิดว่าถ้าสเนคเฮดต้องการเหรียญอีกส่วน มันก็ต้องมาตามล่าเอ็ดดี้ มาตามล่าคู่หู หรือแม้กระทั่งครอบครัว เอ็ดดี้กับวัตสันจึงรีบซิ่งรถไปยังบ้านของวัตสันทันที เมื่อมาถึงบ้านเหตุการณ์ยังปกติ แต่พวกผู้ร้ายก็มาถึงพอดี พวกมันระดมยิงใส่ทุกคน วัตสันพยายามปกป้องครอบครัวของเขา แต่ชาลอตภรรยาของเขาก็ไม่ใช่ผู้หญิงอ่อนแอ เธอพังประตูห้องเก็บของเพื่อเอาอุปกรณ์ของวัตสันที่เก็บเอาไว้ออกมา มีทั้งโล่ ปืนสั้นลูกซอง และลูกกระสุน เธอต่อสู้กับผู้ร้ายไม่ด้อยไปกว่าพวกผู้ชายเลยแม้แต่น้อย เอ็ดดี้พยายามล่อพวกมันออกไปข้างนอก ก่อนจะไปเขาบอกกับวัตสันว่าเมียของนายเยี่ยมมากจริงๆ แล้วเขาก็วิ่งเร็วจีออกไป ส่วนวัตสันหลังจากพาลูกไปซ่อนตัว เขาออกมาช่วยภรรยาของเขา เขายิงไปที่คนร้ายด้วยความโกรธพร้อมกับตะโกนลั่น แกบังอาจยิงเมียที่เคารพรักของฉัน และหันไปหาชาลอตแล้วพูดว่า นี่เมียพี่แน่เหรอเนี่ย ปรับอารมณ์ตามไม่ทันจริงๆ ฝั่งเอ็ดดี้ที่วิ่งล่อผู้ร้ายออกมาเริ่มทิ้งห่างไปเรื่อยๆ แต่เขาก็ต้องพบกับสเนคเฮดที่มารอเขาอยู่ก่อนแล้ว เจอกันอีกแล้วเอ็ดดี้อย่าง เหรียญอีกส่วนอยู่ที่แก อย่าคิดหนีเอ็ดดี้ แกหนีไม่พ้นหรอก เหรียญศักดิ์สิทธิ์เป็นของฉัน เอ็ดดี้เข้าต่อสู้และหาจังหวะหลบหนี ปีนต้นไม้ถลายลงมากระโดดข้ามสิ่งต่างๆ ด้วยความว่องไว แต่สเนคเฮดก็ตามเขาทันตลอด สเนคเฮดที่ศึกษาพลังของเหรียญศักดิ์สิทธิ์มานาน บวกกับเอ็ดดี้ที่เอาแต่หนีจึงเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำ สเนคเฮดทำร้ายเอ็ดดี้จนสลบและแย่งชิงเหรียญไปได้ วัตสันจับตัวผู้ร้ายไว้ได้คนหนึ่ง จึงรู้ว่าสเนคเฮดนำตัวเด็กไปที่ลาเวนคีฟ เมื่อเอ็ดดี้ฟื้นขึ้นมาทั้งสามจึงรีบเดินทางไปที่นั่น เอ็ดดี้กับนิโคที่มาถึงก่อน จึงลักลอบเข้าไปข้างในเพื่อแยกย้ายกันตามหาเด็ก เอ็ดดี้ได้พบกับเลสเตอร์วองและลูกสมุน แน่นอนคนธรรมดาไม่มีทางสู้กับเอ็ดดี้ได้ เขาถีบวองกระเด็นไปตรงหน้าต่าง ไม่ทันไร วัตสันก็ขับเครื่องบินเล็ก พุ่งเข้าชนหน้าต่างจากภายนอกและก็โดนวองไปด้วย โดยที่ตัวเองก็ยังงงๆว่าเขาทำอะไรลงไป ทางด้านนิโค เธอมีฝีมืออยู่พอตัว เธอสู้กับพวกผู้ร้ายได้หมด จนเธอมาพบกับจาย แต่ก็เช่นกัน เธอไม่สามารถสู้กับผู้มีพลังพิเศษได้ เธอพาจายวิ่งหนี แต่สเนคเฮดก็ตามเธอทัน เธอขว้างเหรียญในมือของจายออกไป สเนคเฮดเลยจับเธอโยนไปในทิศทางเดียวกันกับเหรียญ เอ็ดดี้รับเหรียญเอาไว้ แต่ไม่สามารถช่วยนิโคได้ทัน เขารู้สึกโกรธและต้องการล้างแค้น การต่อสู้ของสองผู้มีพลังพิเศษจึงเกิดขึ้น ความว่องไว ความอดทนและพละกำลังที่เหนือกว่าคนธรรมดา กำแพงพังลง บันไดถล่ม รูปปั้น เขาสัตว์ แตกหักกระจัดกระจาย แต่ก็ไม่มีผู้ใดได้เปรียบหรือเสียเปรียบ เอ็ดดี้ใช้มือเปล่ารับโซ่ขนาดใหญ่ที่สเนคเฮดฟาดลงมาไว้ ทั้งคู่ยื้อยุดฉุดกระชากกันไปมา จนโซ่เส้นนั้นขาดกระเด็น สเนคเฮดที่ตั้งหลักได้ก่อน หยิบเขาสัตว์ขนาดใหญ่ พุ่งเข้าเสียบต้นขาของเอ็ดดี้ที่มีเหรียญศักดิ์สิทธิ์อยู่ในกระเป๋า จนทำให้เหรียญทะลุไปติดอยู่กับพื้นด้านล่าง เขาสัตว์ก็ปักอยู่กับขาของเอ็ดดี้ทำให้เขาไม่สามารถลุกขึ้นได้ เอ็ดดี้จึงกลั้นใจกระโดดให้เขาสัตว์ทะลุผ่านขาของเขาไป เกิดเป็นรูขนาดใหญ่ แต่ก็คืนสภาพได้ในพริบตา จายที่อยู่ไม่ไกล จึงบอกเอ็ดดี้ให้ใช้เหรียญนั่นจบชีวิตที่มันชุบขึ้นมา เมื่อได้ยินดังนั้น เอ็ดดี้จึงขว้างเขาสัตว์ออกไปแตกกระจาย ส่วนเหรียญก็ทะลุเข้าไปในร่างของสเนคเฮด เกิดเป็นมัจฉาและอสรพิษออกมาจากร่างของมัน สเนคเฮดเข้ากอดรัดกับเอ็ดดี้ ทั้งสองลอยขึ้นไปด้านบน และเกิดแสงสว่างจ้า เมื่อแสงหายไป มีเพียงเหรียญศักดิ์สิทธิ์ที่หล่นลงมา และตามมาด้วยเอ็ดดี้ ส่วนสเนคเฮดนั้นได้หายไปตลอดกาล เอ็ดดี้ขอให้จ่ายชุบชีวิตให้นิโค แต่จ่ายบอกกับเอ็ดดี้ว่า ตาคุณบ้างแล้ว เอ็ดดี้จึงลองทำเหมือนจ่าย นิโคจึงกลับมามีชีวิตอีกครั้งพร้อมด้วยพลังอมตะ เอ็ดดี้กำลังดีใจและยิ้มหน้าบาน แต่นิโคก็ตบหน้าเขาไปหนึ่งฉาด และบอกว่าโทษฐานที่คุณไม่รับร่างของฉัน เอ็ดดี้ก็ยืนงงๆ แล้วนิโคก็เข้าไปจูบกับเอ็ดดี้อย่างมีความสุข แน่นอน วัตสันตำรวจตัวจี๊ดของเราก็โผล่มา หลังจากงานจบ หลังจากที่ไปหลงอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ เขาพูดว่า แต่ผมสงสัยอยู่อย่าง ตอนเอ็ดดี้กลับมาเขาล่อนจ้อน แต่พอคุณกลับมานิโค ทำไมเสื้อผ้าอยู่ครบล่ะ นี่เด็กน้อย ฉันไอหนักมากเลยนะ อาจจะตายก็ได้ ถ้าจะให้ดี ช่วยเอาเหรียญถูๆให้ฉันบ้างได้หรือเปล่า ช่วยถูหน่อยสิ และหนังก็จบลงอย่างมีความสุข ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับคะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ ห้าจุดสาม คะแนน ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ